ท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมา เอ่อเล่นหมาป่า นะครับสุ่มหมาป่าหนึ่งร้อยตานะครับ นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับ ก็มาดูกันว่า จะถึงหรือเปล่านะ มาดูกันตาที่หนึ่งกันเลยนะครับ เริ่มมาแล้วโอ้เลือกปืนเลยครับ ปืนนี้ถนัดอยู่แล้ว ลืมบอกนะครับผมสุ่มแบบโอ้ ต่อมาจังหวะนี้ เดี๋ยว หัวแตก ถ้าใครอยากได้ตั้งค่าหัวนะก็ เดี๋ยวผม จะไป นี่หัวแตกแล้ว ชิวจัด วันนี้ก็จะเล่นสักห้าตานะครับ วันพรุ่งนี้ห้าตานะโอ้โหแล้วปืนปืนอะไรให้กูเนี่ย นี่ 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 มาเลย ชิวจัดท่านผู้ชม ว่าตาแรกน่าจะชิวๆนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ จบตานี้กันเลยนะ ก็จบแล้วนะครับตาที่แล้วผมชนะไปนะ ตอนนี้ก็จะเลือกปืนเป็นสกากับ ซองยาวนะครับ ก็จะกระสุนน้อย โดนด้วย อ๋ออยู่กับที่เหรอ อืม หัวแตก ตาแรกก็ได้บูย่าไปนะครับ เราเราไปดูกันตาที่สองกันมาที่ตาที่สองนะครับ ดูครับว่าเขาจะเลือกปืนอะไร ลูกซองควงว่ะ กระบอกไฟด้วย ไฟน่าจะวัยรุ่นไฮไลท์กระโดดดูแป๊บนี่ นี่ มาแล้ว ไฮโลน้อง หัวแตก เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมเลือกปืนเลยนะครับ ก็ชนะไปแล้วครับ เลือกปืนกันปืนก็ ปืนนี้แล้วครับปืนโปรดผมเอา วิวไปด้วย เดี๋ยวผมก็จะชอบเล่นสองปืนนี้นะ เวลาลงแรง คู่หนึ่งก็จะเป็นนูตแพ็คเกอร์คู่กับซองเดียว ปืนที่ผมชอบเล่นมาก เอาไม่เล่นเลยจ้ะ มาเด้ เฮ้ยมันไม่ขึ้นเหรอโอเคละ เขาเลยไปล้างจานให้แม่หรือเปล่า ตอนนี้ก็โยนระเบิดไปก่อน มาละ ไปเก็บ มาได้ โดนเหลี่ยมหนาไปครับเรื่องนี้ นำไปแล้วครับ เดี๋ยวครับว่าเขาจะเลือกปืนอะไรนะครับ เอาโยนทำไมเนี่ย โอ้โหเล่น เอ็ม พี ไฟ ถนัดซะด้วย กระล่างหัวดีอยู่ ว่าเขาจะมาไหม เลยวันนี้แล้ว เขาจะดาว ผมก็เจ็บเขาก็เจ็บ เรียบร้อยมาเลย ชนะสองตาติดแล้วท่านผู้ชม ไปต่อกันในเกมที่สามกันเลยนะครับโอเคครับทุกคนในเกมที่สามผมก็ทำการสุ่มทีมมานะ เจอปืนที่ผมชอบละ นี่แหละครับสองปืนหลักที่ผมชอบเล่นแรงใหญ่ ไม่โดน นี่ เจ อาร์ บูมจะเกิดเฮ้ย แล้วจังหวะนี้เริ่มเกมมา
ขอของหน่อย
เดี๋ยวทางนี้ปุ๊บ โอ้โหแล้วโดนครับจังหวะนี้ เขาบอกเพื่อนแล้ว โอ้โหแล้วโดนมาเป็นเสมอไปโอ้ อะไรอ่ะ ได้ สามศพ ได้ได้ เออผมแน่โอ้เอาปืนอะไรเนี่ยปืนที่กระโปรงกากมาให้ผมเนี่ย เจอผมแน่ ไอ้เหี้ย ชื่อกูโดน เชียน นี่ผมขอซ้ำคืนนะท่านผู้ชม ขอซ้ำคืนนะทำผมก่อน ขอซ้ำคืนเลย ชี้ไปทางนู้น สวยโดนด้วย เอาดิ โอ้โห นัดเดียวเลย โอ้ทำไรวะเพื่อน เสมออยู่นี่อ่ะอีกนัดเดียวมันตายอ่ะ เพื่อนทำไรวะ เราเก็บ เอ็ม พี ไฟว์ ว่ะ กับซองควงครับ ช่วงนี้ผมต้องทิ้งซองควงไปแล้วสิเพราะว่า มันเล็งง่ายเหลือเกิน นะครับให้นัดเดียวเอง เอาละ แตก ช่วงนี้ต้องมีตัว จะตายแล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้องเจาะไม่ต้องเจาะ ไอ้เหี้ยโดนกู โดนตัวเองไอ้สัตว์ ความลับเรียบร้อย นี่กูเลือนด้วยแล้วกูเลือนด้วยเหี้ย แล้วกูเลือนด้วยแค่นั้นแหละ โอ้โหยิงมาสองตัว
พบศัตรูแล้ว
เหี้ย สองลุมหนึ่งผมไหวไหมท่านผู้ชม เจ้า มาดิ มาเลย ขอเลื้อนหน่อยละกัน มาขอเลื้อนครับท่านผู้ชม ตากูเลือกละ โหตอนไหนมันจะได้เลือกวะ ขอนัดเดียวได้ไหมเพื่อน ขอเดียว นัดเดียวผมก็ชนะแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ สองตัว มาดิเรียบร้อยสิบสอง ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครอยาก ต่อ อี พี ก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งผู้ติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ